ขออีกคำถามหนึ่งนะคะ
อ่าโอเค
เวลาหลังสวดมนต์แผ่เมตตาค่ะ เราควรจะเจาะจงให้ผู้รับเช่นเทวดาประจำตัวหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรหรือญาติที่ล่วงลับล่วงลับไปอะค่ะ แบบให้เจาะจงไปเลยหรือว่าแบบ ถ้าเราเหมือนให้ทุกท่านไปพร้อมกันอะค่ะ เหมือนท่านที่ได้รับจะได้รับน้อยลงไหมคะ
ในการสวดมนต์ถ้าเกิดสมาธิ ชนิดที่มีพลังพอที่จะอุทิศ ให้เทวดาเนี่ยเกิดความยินดีได้ หรือจะช่วย ปรับระดับยกระดับพวกเปรตนะที่มันมืดๆอยู่ให้มีความสว่างมีกำลังขึ้นมาได้บ้างเนี่ยนะ การสวดมนต์นั้น ต้อง มีสมาธิเป็นตัวตั้ง การอุทิศส่วนกุศลนั้น กำลังของสมาธิยังควรดำรงอยู่ ยังควรมีสติยังควรมีไอ้ลักษณะของอาการของใจนะที่มันแผ่ที่มันนิ่งที่มันมีกำลังอยู่ อันนี้คือตัวหลัก ทีนี้ถามว่า ถ้า อันนี้เฉพาะคนนะถามว่า เรามานั่งจารณัยทีละคนทีละคนเนี่ยชื่อพ่อชื่อแม่ชื่อเทวดาอยู่ชั้นนั้นชั้นนี้อะไรไปเนี่ยจิตมันแคบลงหรือว่ามันกว้างขึ้น จิตนะมันฟุ้งซ่านมากขึ้นหรือว่าสงบเป็นปกติได้เท่าเดิม จิตนะมีกำลังสมาธิที่ผ่องแผ้วหรือว่าเต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง <laughs> แบบจารณัยชื่อนี่ ลืม <laughs> ว่า ยกให้ใครไปบ้างอุทิศให้ใครไปบ้างเนี่ยถามตัวเองง่ายๆแค่นี้นะ จิตในขณะอุทิศส่วนกุศลมีกำลังสมาธิมากหรือว่าน้อยผ่องแผ้วหรือว่าหม่นหมอง ยุ่งเหยิงไปด้วยความ ไปด้วยคำในหัวหรือว่าปลอดโปร่งโล่งเกลี้ยงเกลานะ ตรงนี้คือหลัก ว่าพลังของความเป็นกุศลเนี่ย มันจะไปถึงหรือไปไม่ถึง เจ้าตัว นะ เอา หลักการเนี่ย จิตนะ ยิ่งมีสมาธิมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยยิ่งจะไม่ไม่อยากจะไปนึกเป็นคำ อยากให้คำเนี่ยหายไปจากหัว คือมันจะมีอาการน้อมนึกล่วงหน้าไว้ก่อนว่าเออเนี่ย จิตที่มีกำลังมีความสว่างมีความเป็นกุศลนี้เนี่ยนะขอให้ได้แก่เนี่ย ถ้าน้อมนึกไว้ก่อนล่วงหน้าว่าเออใครก็ตาม ที่อยู่รอบๆ อย่างเนี้ยอ่ะถ้านึกนะว่าเออจิตของเรามีความสว่างจิตของเรามีความเปิดจิตของเรามีความเบิกบานจิตของเรามีความเป็นกุศลเนี่ยนะคือไม่ไม่ใช่นึกเป็นคำแบบนี้นะแต่นึกถึงภาวะเนี่ย เอาแค่หนึ่งเดียวเนี่ยว่าเออมันว่างมันสว่างมันสบายอยู่เงี้ยนะด้วยอาการแบบนี้ขอให้ความว่างความสว่างความสบายนี้ ที่เป็นบุญที่เป็นกุศลนี้จงได้แก่ใครก็ตามที่อุที่พร้อมจะอนุโมทนาอยู่นะ แค่เนี้ย ได้แก่ ได้จริงๆแก่สิ่งที่อยู่รอบตัวเราแล้ว ไม่ต้องไปถึงชั้นฟ้าชั้นดินที่ไหนนะ เพราะมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะเหมือนกับได้กันทุกคนได้กันทั้งจักรวาลเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะแต่อย่างน้อยเนี่ยแค่เรานึกเท่านี้เนี่ยมันได้แก่ คนที่อยู่รอบเราชัวร์ๆแล้วถ้าเขาจ้องจะ รออนุโมทนาอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกที่ กำลังหม่นมืดอยู่นะจิตเนี่ยเห็นแล้วว่าอุ้ยมีความสว่างจ้าอยู่ตรงนี้นะแล้วเสร็จแล้วคือเขาจะมาอนุโมทนาเองแบบกำลังใจของเขามันไม่พอนะมันเหมือนไม่รู้แต่พอเราแค่คิดอุทิศว่าเออขอให้ใครก็ตามที่รออนุโมทนาอยู่จงได้เนี่ยเขาจะได้จริงๆคือจิตเขาจะเปิดเลยนะเหมือนเหมือนไปเปิดประตูให้เขา ไอตอนที่เรา คิดอุทิศเนี่ย มันเป็นการไปเปิดประตูให้กับจิตวิญญาณที่ไม่มั่นใจในตัวเอง แต่ถ้าหากว่า จิตของเรานะทำได้เป็นบุญเป็นกุศลจริงๆสว่างจริงๆเนี่ย แล้วเป็นระดับเทวดาที่อยู่เหนือกว่าภูมิมนุษย์เนี่ย ถ้าท่านเป็นบุคคลนั้นเป็นที่รักนะเคยเป็นญาติเราเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นลูกเป็นเพื่อน นะที่เฝ้ามองเราอยู่เนี่ยแค่เขาเห็นนะว่าใจเราเปิดแผ่เป็นกุศลเนี่ยเป็นบุญใหญ่เนี่ย เขามีจิตนึกอนุโมทนาเองอยู่แล้ว เราไม่ต้องอุทิศให้ด้วยซ้ำแต่ถ้าเราแค่คิดว่าเออ แบบขอให้ได้แก่ใครก็ตามที่พร้อมจะอนุโมทนาอยู่เนี่ยแค่นี้ได้จริงๆเลยคือเขาก็จะใจเปิดมากขึ้นนะ นี่ อย่างถ้าเราคิดอยากอุทิศแบบเฉพาะเจาะจง อย่างเช่นบุคคลอันเป็นที่รักที่ล่วงลับไปแล้ว เราค่อยมานึกถึงหลังจากตรงนี้คือให้ใจมันเปิดก่อน ให้ใจเนี่ยมันคิดแผ่ออกไปแบบไม่มีจำกัดเนี่ยไม่ไม่มีเลือกหน้าว่าเออใครก็ตามที่พร้อมจะรับส่วนบุญส่วนกุศลส่วนความสว่างที่มันเกิดขึ้นในเราณบัดนี้เนี่ยก็ขอให้ ยินดีเอาเองเถิดขอให้อนุโมทนาเอาเองเถิดคิดสั้นๆนะคือไม่ใช่คิดเป็นคำยาวขนาดนี้นะคิดด้วยด้วยจิตเนี่ยในทิศทางเนี่ยว่าใครก็ตามที่นะสามารถ รับได้รับไปเลยเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยนะ พอพอจิตเปิด แล้วเราค่อยเอาจิตที่เปิดนี้ไปอุทิศให้แก่บุคคลที่ล่วงลับบุคคลนั้นเป็นที่รักที่เราต้องการเนี่ยแค่นึกภาพของบุคคลคนนั้นขึ้นมานิดเดียวนะให้ให้มันชัดขึ้นมานิดหนึ่งขณะหนึ่งแล้วบอกเออขอให้ความสว่างนี้เนี่ยได้จงจงได้ไปถึง ความสุขนี้ที่เรามีประมาณไหนก็ตามเนี่ยจงได้แก่เขาด้วย เท่านี้ ถ้าถ้าเขาจะอยู่ในภาวะที่พร้อมจะรับนะรับได้เลยจิตเชื่อมจิตเลย นะ นึกภาพแค่นิดเดียวเนี่ย คือจิตมนุษย์เนี่ยนึกถึงใครเนี่ยโฟกัสนะถ้าเป็นสมาธิได้แค่แวบเดียวเนี่ย แล้วเขาตั้งรออยู่แล้วมันเหมือนเครื่องรับกับเครื่องส่งจูนตรงกัน มันก็ได้นะมันมันก็จบ ไอ้ไปนั่งจารไนเป็น ว่ากี่ชั้นฟ้ากี่ชั้นดินเนี่ยอันนี้มาคิดกันทีหลังนะ แล้ว ขอให้สังเกตดูเถอะว่า พอท่องอย่างนั้นจริงๆเอาให้ครบแบบนั้นเนี่ยแล้วตั้งใจว่าจะ ใจเนี่ยมันเหลือแค่ไหนนะไอ้ความชุ่มชื่นความสว่างความสงบความสบายที่มันเป็นพลังบุญพลังกุศลเนี่ยมันเหลือนิดเดียวนะฮะมันจะไปถึงได้ยังไง นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเภทที่เราจะอุทิศให้เทวดาชั้นฟ้าเนี่ยนะคือบุญต้องใหญ่จริงๆนะท่านถึงจะมีความรู้สึกพลอยปลื้มพลอยยินดีตามไปด้วย ไม่ไม่ไม่งั้นบุญเล็กๆน้อยๆกระปิบกระปรอยแล้วจะไปบอกขอให้ท่านมันจะเหมือนกับไอ้คนมีตังสองร้อยสามร้อยเนี่ยแล้วไป บอกให้เศรษฐีพันล้านบอกว่าเนี่ยอ่ะผมให้คุณ เขาหัวเราะเอานะอ่าอันนี้เป็นความเข้าใจแบบกว้างๆนะครับ ตอบคำถามไม่เอ่ย ครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ตุล
ครับโอเค
อนุโมทนาด้วยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ